ครับสวัสดีครับทุกคน นะ วันนี้ได้เล่น99คืนจริงๆแล้วละ พอดีว่าวันนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าหวังว่าวันนี้จะได้เล่นตามปกติใช่ วันนี้เราเล่นกันหมด5คนนะครับ มีเพื่อนผมเพื่อนแล้วก็เพื่อนใช่ มี5คนน่าจะรอดนะ มา เกมนี้ ผมว่าจะอัดอยู่นะ แต่ก็ไม่หาเวลาอัดได้สักทีเดี๋ยวคลิปแรกเดี๋ยวที่อัดได้ มีคลิปหนึ่งที่อ่านนะแต่เผลอกดอันนั้น โอเค ปลูกพืช เราต้องรีบตัดไม้ทำลายเผื่อ นะทุกคน คือนานๆทีจะได้เล่นในแมปเนี่ย โอเคมาได้เวลาถ่ายจริงๆละ เก็บโอ้ยเก็บ ลาก โอเค น่าจะพร้อมแล้วแหละออกมาดิ โอเค ไป คืนแรกเราออกหาของเลยก็ได้ เพราะไม่ต้องกลัวหรอก โอเค ใส่ไปให้หมดเลย ว้าว แป๊บเดียวเท้ากระต่ายมาแล้วเหรอ2 อัน โอเคดิ เท้ากระต่าย ถ้าต้องการเท้ากระต่าย5 อันนะ แต่โอ้หมาป่านั่นกล่องใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปเอา เดี๋ยวขอตัดไม้กัน ปึ๊บตับบาลาเบง เป่งขัดเชี่ยมปง โอเคมาทุกคนได้พูดดังละ วันนี้น้องมาบ้านก็เลยเสียงดังหน่อยนะทุกคน เอ้ยเงียบเงียบ โอเค อู้ ว้าว อู้ โอเคแป๊บ เศษเหล็ก โอเคเรียบร้อย เศษเหล็กน่าจะพร้อม อันนี้คือ ว้าว ขวานดี yes let's go กลับบ้านไปหาเพื่อนดีกว่า ตายได้ไงล่ะ ตายเพราะหมาป่าใช่ไหม ให้เดาว่าละหมาป่าอีกด้วย เฮ้ย ขอโทษนะเพื่อนแต่เราไม่เจอแบนดิต ตายเพราะหมาป่า เอาเผา เผา เผา ขั้นแรกตอนนี้ตัวค้าเวลอะไรแล้ว เวลแรกเลยเหรออีกแป๊บนึงต้องเวล2สินะ โอเค เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วตัดไม่เท่าไรป่ะ โอ้โอ้ดูสิเราเจออะไร เดี๋ยวอันนั้นเราต้องเก็บเท้ากระต่ายด้วย โอ้ เยี่ยมเลย ใหญ่ขึ้น ยัดยัด ยัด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  ขั้นแรกก็คือต้องทำแผนที่ใช่แผนที่โอเคมีขายหมดแล้ว ไม่เองทำแผนที่แล้วหรอ โต๊ะคราฟขั้นสองเรียบร้อย เอาละทุกคนโต๊ะคราฟขั้นสองเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้มืดแล้วแฮะก็ไม่ต้องกลัวหรอกคืนแรก ใส่กันให้หมดเลยไปกันเด้อนี่นั่นตายเพราะหมาป่าอุ้ย นี่หมาป่าก็น่ากลัวนะหมาป่าน่ากลัวกว่ากวางอีก มาตรงไหนอ๋อนี่ไง จืบจืบชืบเสียชีวิตรู้แล้ว ยัมมี่เจอของดีกู้โอเคดีเลย ไฟฉายเอามา โอเคต่อไปอันนี้ดูซิมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ชิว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  ข้างบนน่าจะมีของเลยนะ ทำไมมันโล่งโจ้งอย่างงี้อย่าบอกนะเพื่อนมาหมดแล้วอะ ชืบขอ เป๋าดีโอเคยอดเยี่ยม ตอนนี้ก็มีทั้งขวานดีแล้วก็ กระสอบดีโอเคถือว่าเป็นเรื่องดี กิน ยุบ โอเคมา คือจะบอกเลยอย่างหนึ่งนะก็คือ เย้ย ก็คือหาเวลาถ่ายแล้วเอ้ย อะไรใครไว้ตรงนี้กันเขาต้องไว้ตรงนี้สิ yes โอเคเรียบร้อยเราก็ย่างกินนะ หยบ ปังปุริเย่เลย ตอนนี้เข็มทิศเดี๋ยว เข็มทิศก็มานาฬิกากลางวันกลางคืนแม่งก็มี โอเคมาดูกันขอปืนนะสู ไปเสร็จ thank you ได้รับกระสุนปืนพกโอเคได้งั้นเดี๋ยวสำรวจแป๊บนะ ตรงนู้นมีกล่องไปเปิดเรื่องเนี่ยน่าอย่างนะ โอเคไปเปิดดูแล้วกัน ตรงไหนนะตรงนู้นใช่ไหมนั่นไงเห็นละ ขั้นแรกโอ้แป๊บเดียวเจอแล้วแฮะ ขอให้อันนี้ได้อันนั้น ปืนไรเฟิล ถ้าได้ปืนไรเฟิลคือระบุอันนั้นได้สบาย หรือหอกก็ได้อะขอ bandage มีประโยชน์ ในที่สุดก็ได้ชุบเพื่อนแล้ว
เหมือนโดนัทไม่ใช่เหมือนอะไรนะเหมือนพายเลยอ่ะ
มาแล้วเฮ้ยได้มาชุบ
เหมือนขี้อ่ะไม่ใช่เหมือนที่อย่างนี้
เต็ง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 
ก้อนขี้
ดีใจด้วยจ้า หมาต้องการผิวหนัง ผิวกายหมาป่า <laughs> ผ่าน ออกมาโอเค
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มีตรงที่ยังไม่ไปสำรวจบ้างเนี่ย น่าตรงนี้เนาะ เขาเปิดพื้นที่แป๊บ เอามาเหล็กสอง ปึ๊บอะไรอ่ะ ก็คลิกก่อนหมาป่า น่าติดกระแพงแล้วโอ้ยไปไม่ได้ ไม่รู้อะไรมีกระแพง เดินลอดตามป่านี่ไปแล้วกันนะได้เปิดวงด้วย ห้องน้ำงั้นเหรอน่าจะมีของนะ ใช่ปะ มี แต่เป็นบ้านแฮะไม่รู้มีของโอ้หีบเวล2ขอปืนพกปืนไรเฟิล สาธุ โอ้เย่ โอเคน็อตออกมา หมด เดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่ง โอเคมาชึบ เปิด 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 โอ้พี่เกนเอามา โอเคมาโอเค น่าจะสำรวจแค่นี้ก็น่าจะผิด อย่าตามมา ไม่ยิงทิ้งเลย เอาเหอะไม่ต้องหรอก ในนี้มีน็อตโอเค ต้องรีบกลับฐานเพราะตอนนี้หิว โอ้มา หิวหิวหิวโยม เล็ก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  yes ไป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  โอเคเราเจอทหารเด็กคนแรกแล้วสินะใกล้จะมืดแล้วด้วย เฮ้ยใครที่ปืนไปเนี่ยอีของสุดโจร โอ้ย คุณหิวโอเค หิวก็ลองกินใช่ไหมล่ะกินกินกินแล้วปืนไรเฟิล ลาก ย่างกิน กิน หิว นี่ทุกคนเรามีปืน หุบปาก โอเคกำลังกู้คืนอยู่โอเค โอ้ในที่สุดเราก็มีที่วาง คือเขาจะสร้างที่วางไว้ทำเบื้อกอะไร นี่กระสุนใครวะเนี่ยเอามา แล้วจะโอ้โหสร้างเป็นกำแพงเลยเนาะ สร้างเป็นกำแพงเลยก็ว่าแหละเหล็กที่เหลือมันหายไปไหนหมด หยบ เลยคือจะเผื่อไว้งี้ทำไมอ่ะ มา ครับ โอเคมาทุกคนดีรอบนี้ไม่กดผิด มารอบนี้กวางมันมาแน่นอนก็เลย ประจำการไว้ก่อนจะดีสุด เด็กที่หายไปก็คือทางไหนนะ เดี๋ยวดูแป๊บ ไปทางไหนนะเด็ก ไปทางไหนนะโอเคฮึบ ทาง นู้นโอเคไป เอาล่ะมาทุกคนเราเจอเด็กคนแรกละ นั่นไงเจอละ เราต้องฆ่าหมา สักตัว หนึ่งยิงเลย โอเคไปหนึ่ง เอ้ยมิซูเพื่อนผิดตู โอเคมา เอ้ยทิ้งปืนทำไมเล่า ยิงไหนละอันนี้ ผมแรงรีโหลดแป๊บโอเค โอ้ยเอาไอ้นี่ลงไปจับมึง ไปหรือวิ่งแย่ละ ยิงตูด สวยโอเคทุกคนเหลืออันเดียวอันสุดท้ายไปจัดการมัน เรียบร้อยได้กุญแจแล้วมาโอเคเอาไปใส่ ที่มาช่วยไม่ได้เอาเลยเอาของ เดี๋ยวตายทั้งวันนี้ไม่มีหมาโอเคได้ฟรีเอามา ดูซิว่าได้อะไรขอดูหน่อย เอ้ยนี่เขาจะเปิดหีบ ดูซิว่าได้อะไรแต่เด้ ขอกระสุนแล้วกันนะไม่เอาปืน โอเคกลับมา18นั้นเหมือนเดิมโอ้ใช่ เนื้อ เนื้อ เนื้อ
เมื่อคืนหนูนอนไหน
อาหารชั้นยอด
นอนที่ไหนวันนี้อ่ะ ฮะเมื่อคืนนอนที่ไหนวันนี้
ยายเราอัดคลิปอยู่คลิปเสียเลย ก็จะอัดวันนี้
ก็ไม่รู้นี่ทำไมไม่ยกมือให้อ่ะ จะมา อีก รู้สึกกุญแจนี่อยู่ที่ร้อน อยู่ที่เด็ก ที่ข้างวงกันเลย
มา หิวเหรอ มีใครหิวมา กินได้ไม่จำกัด คลิปเสียจนได้